สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาคุยกันเรื่องการทำงานของรีเลย์นะครับ คุยแบบช้าๆนะครับ แบบจะได้เข้าใจง่ายๆ ตัวรีเลย์ก็หลักการทำงานของเขาก็จะคล้ายๆกับ magnetic นะครับ อย่างที่ผมเคยทำคลิป magnetic ไปแล้ว แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ แต่ตัวเขาจะเล็กกว่า แล้วก็ทนกระแสได้ไม่เยอะนะครับ ตัวนี้ทนกระแสได้อยู่ สิบ แอมป์นะครับจากที่เขาระบุไว้ข้างสินค้านะครับ สิบ แอมป์ ตัวนี้ใช้ไฟกระแสสลับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้นะครับ ก็เขาก็จะมีวงจรมาให้นะครับ อยู่ที่ด้านตัวของเขาตรงนี้ครับ ด้านบน แต่ว่ามันจะมองยากหน่อยนะครับ เพราะมันตัวเล็ก ผมก็เลยเขียนลงในกระดาษได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายวงจรกัน แล้วพอเข้าใจวงจรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับ ว่าหน้าสัมผัสไหน เป็น เอ็น โอ หรือว่า เอ็น ซี นะครับ แล้วก็จุดไหนเป็นคอย เดี๋ยวเรามาดูวงจรกันก่อนนะครับ วงจรที่ลอกมาจากด้านบนนี้ก็คือเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับขาตัวเลขเขาก็จะที่ขาเขาก็จะมีตัวเลขระบุอยู่นะครับ แต่จะเป็นตัวเล็กมากที่กล้องน่าจะมองไม่เห็นครับ ทุกจุดนี้ก็จะมีตัวเลขบอกอยู่นะครับสำหรับตัวที่ต่อสายไฟ ก็คือขาที่เจ็ดกับขาที่แปดเขาระบุว่าเป็นคอยนะครับ เมื่อเราปล่อยไฟเข้าคอยหน้าสัมผัส สนามแม่เหล็กก็จะทำงานนะครับ แล้วก็จะดึงหน้าสัมผัสให้เคลื่อนที่ เรามาดูแบบปกติกันก่อนนะครับ ปกติก็คือแบบนี้นะครับ ไม่ได้ต่อไฟเข้าคำว่าปกติเปิดปกติปิด ก็คือรีเลย์ตั้งอยู่แบบนี้นะครับ นี่คือคำว่าปกติ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ปกติปิดหมายถึงว่าตั้งอยู่เฉยๆแบบนี้ หน้าสัมผัสเขาต่อเนื่องกันนะครับ เหมือนกับหกขั้ว contact หกกับ contact สอง ปกติปิดก็คือไฟสามารถวิ่งผ่านได้เนี่ยภายในนี้ครับนะคำว่าปกติก็คือไม่มีการปล่อยไฟเข้าไปนะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆ ปกติก็คือตั้งอยู่เฉยๆ ไม่ได้ทำอะไร โอเคคำว่าปกติเข้าใจนะครับ ก็ขั้วที่เจ็ด contact ที่แปดก็จะเป็นสำหรับรับไฟเข้านะครับ เพื่อที่จะให้ขดลวดทำงาน เมื่อขดลวดทำงานก็จะทำสนามแม่เหล็กทำให้หน้าสัมผัสเคลื่อนที่นี่ครับ ตามรูปนี้นะครับ ก็เรามาดูหน้า contact ของแต่ละจุดก่อนนะครับ หมายเลขห้ากับหมายเลขหกก็เป็นตัวที่เราจะนำไปใช้งานนะครับ หมายเลขเริ่มจากหมายเลขห้าก่อนหมายเลขห้า เมื่อปกติปิด ก็จะ ต่อกับหมายเลขหนึ่งนะครับ ปกติปิดเข้าใจแล้วนะครับก็ต่อกับหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหกปกติปิดก็คือ เอ็น ซี นะครับ ต่อกับหมายเลขสองตั้งอยู่เฉยๆนะครับ ถ้าเกิดเราเอามิเตอร์ไปวัดจิ้มเลขหกกับเลขสองก็จะมีมิเตอร์ก็จะขึ้นนะครับมีเสียงดังเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ แล้ว ห้ากับ สามล่ะก็จะเป็น เอ็น โอ นะครับปกติเปิดเห็นไหมครับ นี่ครับมันไม่ได้ต่อกันนะครับ ปกติเปิดก็คือเอามิเตอร์ไปจิ้มห้ากับสามก็จะไม่มีเสียงดังนะครับถ้าเกิดมิเตอร์เราตั้งในโหมดที่แบบให้ส่งเสียงถ้าเกิดสายไฟต่อกัน หมายเลขหกหมายเลขสี่ก็เช่นกันครับเป็น เอ็น โอ ครับปกติเปิด คือไม่ต่อกันนะครับถ้าเกิดวางไว้เฉยๆแบบนี้ ก็จะไม่ต่อกัน แต่ เมื่อไหร่ที่ <coughs> เรา ปล่อยไฟ เข้า หมายเลขเจ็ดกับหมายเลขแปดที่ขั้วนี้นะครับ ขดลวดก็จะทำงานก็จะเกิดสนามแม่เหล็ก หน้าสัมผัส ตรงนี้นะครับก็จะเลื่อนนะครับก็จะดีดมาแปะตรงนี้แปะตรงนี้ก็คือ เมื่อเราปล่อยไฟเข้าที่ขดลวด เอ็น โอ ห้ากับสามก็จะต่อกันนะครับ เอ็น โอ หกกับสี่ก็จะต่อกันนะครับก็คือการนี้มันก็จะดีดมานี้เมื่อเราปล่อยไฟเข้าไปนะครับการนี้ก็จะดีดมานี้นะ เราก็ไฟก็จะวิ่งไปด้านนี้แทนนะครับเราก็ใช้เงื่อนไขนี้นะครับ ไป ควบคุม ชุด control magnetic อีกทีหนึ่งสำหรับการสลับไฟ ที่ผมเคยพูดไปครั้งก่อนนะครับเพราะว่า บางคนกังวลว่ากลัวไฟจะชนกันนะครับการสลับไฟของ magnetic เราก็สามารถนำรีเลย์นี้นะครับไปต่ออนุกรมกับ ชุด control ของ magnetic ที่เราใช้สลับไฟของโซล่าเซลล์กับไฟบ้านนะครับ เราก็ เอาไปเข้าในระบบในวงจรครับเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะนี้อธิบายให้การทำงานของของรีเลย์นี้ให้เข้าใจก่อนนะครับ โอเค พอเข้าใจแล้วนะครับ N N C N O นี่ N C N O ปกติปิดกับปกติเปิด เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับ รีเลย์มาตั้ง ตั้งมิเตอร์ย่านที่ส่งเสียงนะครับถ้าเกิดสายไฟต่อถึงกันนี้เราทดสอบ ได้ยินเสียงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยครับนี่ ปกติปิดก็คือห้ากับหนึ่ง จะต้องมีเสียงดังนะครับเพราะปกติปิด ห้าก็จะอยู่ด้านนี้นะครับก็จะมีตัวเลขบอกอยู่นะครับแต่มันเล็กมากในกล้องอาจจะไม่เห็น ห้ากับหนึ่ง หนึ่งก็เดี๋ยวผมจะจับให้มองเห็น หนึ่งก็คือจะอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ เห็นไหมครับ อ่าหนึ่งมีเสียงดังห้ากับหนึ่งปกติปิดถูกต้อง หกกับสอง หกอยู่ด้านนี้อ่าแบบนี้ดีกว่า หกกับสอง จะได้เห็น นี่ครับสอง หกกับสองมีเสียงดังเนี่ย ลองดูหกกับหกกับหนึ่งด้วยนะครับเห็นไหมครับเขาอยู่คนละขั้วคนละสายกันเขาจะไม่ติดอย่างอื่นก็จะไม่ติดหมดเลยครับ ติดเฉพาะสองครับ ห้าก็เหมือนกันครับ ห้าก็จะติดเฉพาะหนึ่ง นี่ ด้านอื่นเขาไม่ติดนะครับ นี่ก็คือปกติปิด เพราะว่าถ้าปกติเปิดเพราะเราตอนนี้เรายังไม่ได้จ่ายไฟเข้าคอยนะครับจุดนี้ก็คือจุดคอยนะครับ จุดนี้ก็คือเลขเจ็ดกับเลขแปด ก็เราต้องจ่ายไฟกระแสสลับเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วหน้าสัมผัสก็จะทำงาน เข้าใจนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลอง ปล่อยไฟเข้าคอยดูนะครับเดี๋ยวหน้าสัมผัส เอ็น โอ ก็จะ ติดกันหน้าสัมผัส เอ็น ซี ก็จะห่างกันนะครับ เดี๋ยวผม ปล่อยไฟเข้านะครับผมอีกตัวนึงผมเสียบไปแล้ว ก็รีเลย์นี้สามารถเสียบในรางปีกนกได้นะครับ อันนี้อันนี้ อันนี้เสียบในรางปีกนกแล้ว เดี๋ยวจะทดลองดูอีกทีนะครับ เอ็น ซี ปกติปิดตอนนี้ยังไม่จ่ายไฟเข้านะครับ เห็นไหมครับมีเสียงดัง ห้ากับหนึ่ง หกกับสอง หกสองปกติปิดอยู่นะครับ ปกติเปิด ไฟก็จะไม่เข้านะครับไฟก็จะไม่ผ่านไปได้ โอเคเดี๋ยวผมจะปล่อยไฟเข้านะครับ สังเกตหน้าสัมผัสของรีเลย์นะเขาจะ เคลื่อนที่นะครับ เสียบไฟเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับได้ยินเสียงไหมครับรีเลย์ก็จะมีแสง แสดงการทำงานออกมา เดี๋ยวเราจะวัด ต้องระวังหน่อยนะครับตรงนี้มีไฟนะครับ เราก็วัดเฉพาะจุดที่เป็นหน้าสัมผัสก็คือ เดี๋ยวจะเห็นวงจรอ่า นี่ครับ พอเมื่อเราปล่อยไฟเข้าไปที่จุดแปดกับเก้านะครับ ก็หน้าสัมผัส ห้ากับสามที่เป็น เอ็น โอ ก็จะต่อเนื่องกันนะครับก้านนี้ก็จะดีดครับอันนี้ หกกับสี่ก็จะต่อกันนะครับก้านนี้ก็จะดีดมาทางนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบดูนะครับ ห้ากับสาม ผมจิ้มห้ากับสามนะครับสามอยู่ฝั่งนู้นอันนี้ห้าอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวคอยดูเสียงนะครับเห็นไหมครับเมื่อกี้เป็น เอ็น โอ จะไม่ติดกันพอเราปล่อยไฟเข้าไปเขาจะติดกันนะครับ หก หกกับสี่ ตอนนี้เราไม่ปล่อยไฟเขาก็จะไม่ติดนะครับแต่นี้เราปล่อยไฟเขาแล้วคอนแทคเขาจะเลื่อนนะครับเห็นไหมครับ หกกับสี่ก็จะต่อกัน เราก็ใช้เงื่อนไขนี้นะครับ ไปเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดปลั๊กก่อนนะครับ เราใช้เงื่อนไขนี้ครับไป ควบคุมการทำงานของแมกเนติกอีกทีหนึ่ง เรามาต่อใช้งานกันดูครับโดยใช้หลอด ไฟหลอดแลมป์มันเป็นการแสดงผลนะครับจะได้เข้าใจง่ายขึ้น ตอนนี้ผมได้ต่อวงจรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลอดไฟหลอดแลมป์สีแดงก็จะต่อกับหน้าสัมผัส เอ็น ซี นะครับ ไฟหลอดแลมป์สีเขียวต่อหน้าสัมผัส เอ็น โอ แล้วก็ หน้าสัมผัสด้านนี้เดี๋ยวผมจะชี้ด้านนี้ชี้กับตัวนี้นะครับจะได้เห็นง่าย หน้าสัมผัส ด้านอันนี้ก็คือไฟเข้าคอยนะครับสองจุดนี้ด้านล่าง อย่างที่อธิบายไปกับวงจรทีแรกแล้วนะครับ ด้านด้านบนก็คือหน้าสัมผัสที่นำไปใช้งานอ พอมาฝั่งนี้ก็เป็นหน้าสัมผัส เอ็น โอ ทั้งสองจุดนะครับ เอ็น โอ เอ็น โอ ด้านล่างก็เป็น เอ็น ซี เอ็น ซี อ่า หน้าสัมผัส เอ็น ซี ตัวนี้ผมก็ได้ต่อกับ หลอดแลมป์สีแดงหน้าสัมผัส เอ็น โอ ตัวนี้ก็ได้ต่อหลอดแลมป์สีเขียว หน้าสัมผัส เอ็น ซี หมายถึงอะไรก็คือปกติปิดนะครับนี่ครับผมไม่ได้ปล่อยไฟเข้ารีเลย์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเสียบปลั๊กเพื่อจะปล่อยไฟเข้าให้กับหลอดไฟสีแดง เขาก็จะต้องติดขึ้นมาทันทีนะครับเพราะว่าเขาอยู่ที่หน้าสัมผัส เอ็น ซี คือปกติปิดเดี๋ยวผมจะลองปล่อยไฟ เข้าในไฟหลอดแลมป์ดูนะครับ ก็คือรีเลย์ก็ทำหน้าที่เหมือนสวิตช์นะครับ เดี๋ยวจะจะเสียบปลั๊กแล้วนะครับ เห็นไหมครับ หน้าสัมผัส เอ็น ซี ก็คือปกติปิดไฟก็จะวิ่งผ่านรีเลย์ไปได้ไฟหลอดแลมป์สีแดงก็จะติด แต่เมื่อไหร่ รีเลย์ทำงานก็คือเราปล่อยไฟเข้าคอย ไฟหลอดแลมป์สีแดงก็จะดับแล้วไฟหลอดแลมป์สีเขียวก็จะติดนะครับเพราะว่าไฟหลอดแลมป์สีเขียว อยู่ที่หน้าสัมผัส เอ็น โอ รีเลย์ทำงานเมื่อไหร่ เอ็น โอ ก็จะ ต่อเนื่องกันนะครับทำให้ไฟ ไหลผ่านได้เดี๋ยวผมจะ ปล่อยไฟเข้ากับให้รีเลย์ตัวนี้นะครับสังเกตที่ แสงไฟหลอดไฟของรีเลย์ตัวนี้นะครับไฟจะสว่างขึ้นมาแล้วก็ ไฟหลอดแลมป์ก็สลับมาเป็นสีเขียวสว่างสีแดงดับนะครับ ปล่อยไฟแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับ ไฟหลอด แลมป์สีเขียวสว่างรีเลย์ทำงาน แล้วเราก็ ถอดไฟออกมา ก็จะเป็น ไฟสีแดงสว่างแทนนะครับ มีควันออกมานิดหน่อยนะครับ ที่หลอดแลมป์สีเขียวผมก็เลยต้องถอดปลั๊กก่อน สั่งมาจากจีนนะครับ ราคาถูกแต่ คุณภาพ ก็ตามราคานะครับในใดครับถอดปลั๊กไว้ก่อน เพื่อนๆเห็นแล้วนะครับสำหรับ เอ็น โอ กับ เอ็น ซี อ่า ก็ถ้าเกิดมีไฟหลอดแลมแสดงแบบนี้ ก็น่าจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับเราก็ นำหลักการทำงานนี้นะครับไป ใช้กับตู้ control ของ magnetic ที่สลับไฟโซล่าเซลล์กับไฟบ้าน ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวเราจะนำคลิปหน้าเราจะนำรีเลย์ไป ใช้งานกับตู้ control นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องลุงโอ๋ โซล่าเซลล์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ